สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Maikaen Family News ครอบครัวข่าว ชาวไม้แก่นกับดิฉันกะมาสกะค่ะ
และดิฉันตุ๊กทัศนีนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าสถาบันชาติถือเป็นสถาบันหลักของประเทศค่ะ ซึ่งในวันสำคัญของชาตินั้นนะคะอำเภอไม้แก่นได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2567 และวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะและเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา พื้นที่อำเภอไม้แก่นได้จัดกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ โดยมีนางพติเมาะสดียมู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดโครงการ และนำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ เพื่อเป็นการบูรณาการกิจกรรมของทุกภาคส่วน รวมถึงปัญหาความต้องการที่แท้จริงของประชาชน ในการช่วยกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และการเข้าถึงบริการของรัฐ ให้สะดวกและรวดเร็ว นอกจากนี้มีพิธีมอบทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดปัตตานี ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีจำนวน 5 ทุน ทุนการศึกษาเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน 10 ทุน ทั้งยังมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค จากเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีจำนวน 40 ชุด และถุงยังชีพจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีจำนวน 70 ชุด ให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ นอกจากนี้มีการออกหน่วยบริการต่างๆ ให้แก่ประชาชน เช่น คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัด และนอกจากนี้มีการจัดทำบัตรประชาชนนอกสถานที่เป็นต้นค่ะ
ค่ะและในการจัดงานกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ในครั้งนี้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ มอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียง และผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอไม้แก่นจำนวน 3 รายด้วยกันค่ะ และยังมอบบ้านโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมเฉลิมพระเกียรติ เทิดไท้องค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ หรือบ้านกาชาดจังหวัดปัตตานี ประจำปี 2567 แก่นางสาวฮายาตีเจ๊แม บ้านเลขที่ 56/2 หมู่ที่ 4 ตำบลตะลกไกรทองค่ะ ค่ะ และอย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าสุขนี้ที่ไม้แก่น ซึ่งเป็นวาระพัฒนาอำเภอค่ะ โดยนายซุนกิฟฟีสัญญากุลในอำเภอไม้แก่น ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการดังนี้ค่ะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน มุ่งดูแลความปลอดภัยประชาชน ปราบปรามยาเสพติด พร้อมมอบแนวทางปฏิบัติ ให้เป็นไปตามระเบียบแบบแผน และบรรลุวัตถุประสงค์ทางราชการค่ะ ทั้งยังมอบหมายให้ปลัดอำเภอที่รับผิดชอบงานต่างๆ ลงพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายดังนี้ การตรวจสถานประกอบการค้าของเก่าในพื้นที่อำเภอไม้แก่นจำนวน 3 แห่ง ซึ่งเป็นการควบคุมดูแลการประกอบกิจการขายทอดตลาดค้าของเก่า ตามพระราชบัญญัติควบคุมการขายทอดตลาดค้าของเก่า พุทธศักราช 2474 กิจกรรมเข้าวัดในวันพระและวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม ทนุบำรุงศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป และยังมอบให้ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบล ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งได้มอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่ให้แก่กลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ
สำหรับส่วนราชการอำเภอไม้แก่น สำนักงานเกษตรอำเภอได้จับมือศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ร่วมกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวให้สิ้นซาก มีการแนะนำและกำกับดูแลการปฏิบัติการฉีดสารเคมีเข้าต้นมะพร้าว ทั้งยังมีการให้บริการคลินิกพืชแก่เกษตรกรต้นแบบเกษตรผสมผสาน มีการปลูกต้นฝรั่งกิมจู มะพร้าวน้ำหอม และพืชผักผสมผสานค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไม้แก่น มีการติดตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ติดตามสถานะบัญชีกองทุน และติดตามรับสภาพหนี้จากลูกหนี้คงค้าง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ มีการลงพื้นที่เยี่ยมติดตามผู้ป่วยติดเตียง และกลุ่มเปราะบาง โดยมีการติดตามดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอได้รับโล่ที่ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐาน การดำเนินงานป้องกันการแก้ไขปัญหา การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับอำเภอดีเด่น ในงานวิชาการการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ 17 ด้วยค่ะ ในส่วนของศูนย์แรงงานอำเภอไม้แก่น ได้จัดโครงการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเยาวชนนิด ซึ่งเป็นกิจกรรมจุดประกายและเตรียมความพร้อมแก่เยาวชนในการดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษา การทำงานหรือการฝึกอบรม ในพื้นที่จังหวัดนำร่อง 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีพ.ศ. 2567 ค่ะ
ค่ะและการขับเคลื่อนของชุดปฏิบัติการตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ขับเคลื่อนการประชุมสภาประชาธิปไตยระดับตำบล การประชุมคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง จัดเวทีประชาคม ขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ กิจกรรม โครงการต่างๆ ในพื้นที่ และประชาคมหารือแนวทางการจัดทำแผน ประสานแผนพัฒนาหมู่บ้าน พร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน เช่น การพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ ปรับภูมิทัศน์ ศาสนสถาน ถนน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้ถนน และความสะอาดสวยงามภายในหมู่บ้านชุมชน เป็นต้นค่ะ กิจกรรมหลักที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากหลังจากออกพรรษา ชุมชนชาวไทยพุทธ บ้านไม้แก่น บ้านสารวัน บ้านใหญ่ และบ้านดินเสมอค่ะ ซึ่งพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้จัดประเพณีชักพระหรือลากพระนั่นเองค่ะ เป็นประเพณีที่มีการอัญเชิญพระพุทธรูปออกมาแห่รอบเมือง หลังจากวันออกพรรษา ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญ และงานบุญอีกอย่างหนึ่งที่จัดขึ้นภายใน 30 วันหลังจากวันออกพรรษานะคะ คือประเพณีทอดกฐิน ซึ่งจะจัดทำขึ้นในปีละครั้ง มีจุดมุ่งหมายเพื่อเชิดชูสถาบันทางศาสนา เทิดทูนพระพุทธบัญญัติเรื่องกฐินให้คงอยู่สืบไป ในส่วนของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนั้นนำโดยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกนิบง ผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าช้าง ผู้ใหญ่บ้านบ้านตะลกไกรทอง ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านค่ะ ได้ร่วมกันสร้างซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและแข็งแรง
ค่ะและผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าไม้เองร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนจิตอาสาร่วมกันซ่อมแซมท่อน้ำประปาส่งไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านป่าไม้ที่ชำรุดให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติทั้งยังร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนทรายสำรวจเสาไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณหาดบ้านป่าไม้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวนอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมเมาลิดสัมพันธ์ขึ้นเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่บ้านให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะบ้านดอนทรายคณะกรรมการมัสยิดร่วมกับชาวบ้านบ้านดอนทรายจัดงานการกุศลมัสยิดดารุลอาบิดีนสมทบทุนเพื่อต่อเติมมัสยิดพร้อมทั้งจัดซื้อที่ดินสำหรับโรงเรียนตาดิกา บ้านโคกนิบงนำโดยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านช่วยกันซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียนตาดิกาของหมู่บ้านทั้งยังได้มอบวงบ่อซีเมนต์แก่กลุ่มเปราะบางและบ้านกระจูดได้มีการช่วยกันซ่อมแซมและต่อเติมมัสยิดกระจูดโดยมีเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 4405 ร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
และสำหรับการรักษาความสงบในพื้นที่นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไม้แก่น เจ้าหน้าที่ทหารพราน ร้อยทหารพรานที่ 4405 4408 และเจ้าหน้าที่อสกองร้อยอสอำเภอไม้แก่น รวมไปถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ โดยได้มีการประชุมขับเคลื่อนงานด้านการข่าว วางแผนขับเคลื่อนงานบูรณาการ 3 ฝ่าย เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ความไม่สงบ คุ้มครองความปลอดภัยของประชาชน การรักษาความปลอดภัยบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและสถานศึกษาค่ะ นอกจากนี้ค่ะได้มีการดำเนินการด้านกิจการมวลชน การตรวจเยี่ยมสถานที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม การลาดตระเวนเส้นทาง การเฝ้าระวังสถานที่ราชการและชุมชน การตั้งจุดตรวจจุดสกัด และจุดตรวจไม่ประจำที่ ทั้งในห้วงเวลากลางวันและกลางคืน เพื่อตรวจสอบยานพาหนะต้องสงสัย สกัดกั้นการเคลื่อนย้ายอาวุธ วัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย และจำกัดเสรีการปฏิบัติของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางค่ะ ค่ะและกิจกรรมต่างๆในพื้นที่อำเภอไม้แก่นเรานะคะ ยังคงดำเนินการขับเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเราจะขอปิดท้ายไปด้วยภาพบรรยากาศ งานการกุศลมัสยิดดารุอาบิดีน ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ และก็ต้องขอฝากทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารในพื้นที่อำเภอไม้แก่นผ่านทาง Facebook TikTok และ YouTube Channel ที่ว่าการอำเภอไม้แก่นค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Bangun pagi penuh harapan, jalan terus walau berat terasa. Angkat kepala, hadapi tantangan. Hidup ini perjuangan nyata. Langkah kecil tetap ada makna. Terkadang jatuh tapi harus bangkit. Impian besar buka jalan kita. Jangan pernah.